สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พิสิทธิ์ก็มาที่ อำเภอชะอำนะฮะ ขอบ้านเลขที่ครับ เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้อีกนิดนึง นี่นะครับ อำเภอชะอำ ก็มาจอดรถตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้ นี่นะครับอำเภอชะอำอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โอ้ตัวหนังสือสวยๆลายพลอยสวยมากเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาขึ้นทางนี้กัน วันนี้มา มา มาส่งเอกสารแล้วก็มาขอบ้านเลขที่ที่อำเภอนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ที่หน้าว่าที่การอำเภอชะอำนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผู้ที่จะมาขอทะเบียนบ้านนี่นะครับ คนนี้นะครับ คุณเงินนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันบ่ายโมงแล้ว วันนี้พิสิทธิ์ก็ได้มาขอบ้านเลขที่ ออกเล่ม บ้านเลขที่ให้ใหม่ได้รับเล่มเรียบร้อยแล้ว ที่อำเภอชะอำ ที่ศาลาว่าการ ที่ว่าการอำเภอชะอำ นะครับทางบ้านอำเภอชะอำตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วพิสิทธิ์ก็ จบขั้นตอนกัน ย้ายที่อยู่แล้วได้เล่มใหม่ที่นี่นะครับ เดินทางกลับแล้วครับ สวัสดีครับ กลับออกมาแล้วนะครับ จากอำเภอชะอำ อันนี้ก็ผ่านเทศบาลเมืองชะอำนะครับ เดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย ไปก่อนครับ